Signature ราชพฤกษ์เป็นทาวน์โฮม
อืม
สาม ชั้น ราคาดี สามจุดสี่เก้า
คราวนี้พอบ้านมาเป็นสามชั้นน่ะแม่งมีสามห้องนอน สามห้องน้ำ
ใช่ครับ
ทุกชั้นมีห้องน้ำหมด แล้วก็มีหนึ่งจอดรถ
แล้วก็มีแอร์ให้สี่ตัว เดินทางสะดวก เพราะว่าใกล้ทางด่วนเจอกันลำปะพฤกษ์
ผมว่ามันตั้งอยู่ใกล้ๆกับเส้นกาญจนาด้านหลัง
ใช่ใช่
คือออกจากปากซอยโครงการเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยมันออกเส้นกาญจนาเลย
ใช่
เลยไปหน่อยมันก็เจอบางแค
เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
ค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Home for Sale บ้านนี้มีไว้ขาย
บ้านนี้ มีไว้ขายเนี่ย
อืม
ไม่พร้อมกันด้วย
ไม่ต้องพร้อมเราไม่ต้องพร้อม ก็สำหรับรายการนี้นะ เป็นรายการใหม่นะครับ ของช่องคู่ซ่าชาแนลนะครับ ก็จะเป็นรายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูโครงการบ้านมือสอง คอนโดมือสองทำเลดี ราคาโดนใจ แล้วก็พร้อมเข้าอยู่ทันทีเลยนะครับ
ครับผมแล้ว อี พี นี้เราพามาดูกันที่
ที่ไหนวะ
ที่ไหนวะ เดี๋ยวนะ
ร้อนชิบหายแดดก็แยงตาแดดตากล้องส้นตีนให้กูมายืนตากแดด ตัวกูไม่ได้ขาวเลยชิบหาย
วันนี้เรามาดูกันที่ Signature ราชพฤกษ์เป็นทาวน์โฮม
อืม
สาม ชั้น ราคาดี เดี๋ยวเราเข้า
ราคาดีนี่แม่งดีแค่ไหน
ก็ดีอ่ะ
ดีเลยใช่ไหม
ใช่ดีดี
ถ้าพร้อมแล้วนะ ไปดูกัน ไปสัตว์ ไม่ไปสักทีกูไปแล้ว
เบิกค่าครีมกันแดดด้วยสัตว์ ไหนบ้างครับเป้ไปดูบ้านแล้ว
เฮ้ยไปดูบ้านแล้วโอเคนะเฮ้ยรู้สึกว่าบ้านหลังนี้แม่งแบบฟังก์ชันมันครบ
ดีไหม
เออไม่ว่าจะเหมาะกับคนที่แบบอยู่เอง หรือว่าครอบครัวหรือว่าเฮ้ยลงทุนก็น่าสนใจคราวนี้พอบ้านมาเป็นสามชั้นน่ะแม่งมีสามห้องนอน สามห้องน้ำ
ใช่ครับ
ทุกชั้นมีห้องน้ำหมด แล้วก็มีหนึ่งจอดรถ
แล้วก็มีแอร์ให้สี่ตัว
เออ
อ่าเจ้าของเขาแถมแอร์ให้สี่ตัว
ใช่อันนี้แม่งดี
เพราะในแล้วก็ในตัวบ้านจริงๆตัวนี้มันพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างค่อนข้างดีนะผมว่ามัน
อืม
ร้อยหกสิบอะประมาณร้อยหกสิบวา
จริงๆพอมาดูบ้านที่ยังไม่ตกแต่งอะข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเห็นความโปร่งแล้วมันรู้สึกว่ามันไอเดียมันจะไปตกแต่งได้เยอะ
อ่าใช่ ใช่ก็คือข้อดีของเขาคือหลังเนี้ยคือเขาเจ้าของแกซื้อไว้แล้วไม่ได้อยู่
อืม
ก็ไม่ได้ตกแต่งไม่ได้อะไรเลยเดิมๆเราก็เหมือนซื้อไปแล้วเราจะทำอะไรเราก็ทำในตามสไตล์เรา
อืม อีกอย่างหนึ่งพอเขาไม่เคยอยู่เลยอะผมมองว่าข้อดีแม่งคือแบบมันไม่เคยต่อเติมอะมันไม่เคยเจาะ
อ่า อ่าไม่เคยเจาะ
มันไม่เคยบิ้ว
มันจริงๆมันก็เหมือนแบบว่าเราซื้อใหม่แล้วเราอยากตกแต่งสไตล์เราเราไม่ต้องไปดูว่าเอ้ยโอ้โหเราไม่ชอบหลังคาแบบนี้ว่ะเราไม่ชอบครัวแบบนี้ว่ะอันนี้เราเลือกเองทำเองได้เลย
เออ อืม ใช่ ข้อดีอะผมชอบอันหนึ่งนะ ผมชอบชั้นสาม ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมยังไม่มีบ้านที่เป็นทาวน์โฮมอะผมก็จะ plan ไว้ว่าชั้นล่างอะรับแขก ชั้นสองเนี่ย entertainment แล้วชั้นสามเป็นห้องนอนใช่ไหมแต่พอมาเป็นเออเป็นห้องนอน
อืมห้องเชือด <laughs>
แต่พอมาเป็นพอมาพอมาเห็นหลังเนี้ยเขาเอาห้องนอน master bedroom มาชั้นสามเลย
อืม
แล้วมันเป็นห้องยาว
ห้องใหญ่
และข้างหลังแม่งเป็น walk in closet เออผมว่าแม่งแม่งอย่างเงี้ยแม่ง
ชั้นฟลอร์เลยอืม
work ข้อดีอย่างหนึ่งของบ้านหลังเนี้ย ผมมองว่าคืออย่างผมมาเป็นคนชอบบ้านสามชั้นอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าอย่างก่อนหน้านี้ผมอยู่คอนโด
หาอยู่แล้วอะเราอะ
หาอยู่แล้ว
<laughs>
หาหาทาวน์โฮมสามชั้นอยู่แล้ว
หาบ้าน
แล้วพอเราก่อนหน้านี้เราอยู่คอนโดใช่ไหมพออยู่คอนโดอ่ะมันปิดประตูบานเดียวอ่ะเราเราเป็นคนออกไปทำงานทุกวัน แล้วก็เป็นคนชอบเที่ยวแบบต่างจังหวัดออกไปหลายๆวันอย่างเงี้ยพอปิดประตูบานเดียวอ่ะ
อืมไปกับใคร
ก็มีไปกับเพื่อนๆบ้าง
อืม
<laughs> เออแล้วเราก็รู้สึกว่า อยู่ทาวน์โฮมสามชั้นอ่ะปิดประตูบานเดียวเหมือนกัน หน้าบ้านหลังบ้านมันก็รั้วรอบขอบชิดเออแล้วค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันปลอดภัย
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสรุป ไอ้สามปัจจัยของคนที่จะซื้อบ้านมือสองสักหลังหนึ่งเนาะที่เราเคยพูดไว้มีอะไรบ้าง
อ่าได้ ได้ครับ อืม
ทำเล
อืม
สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมแล้วก็ราคา
สิ่งแวดล้อม อ่า ได้เลย
โอเคงั้นเรามาเริ่มจากทำเลก่อน
งั้นเราไปทีละข้อ
ใช่ไปทีละข้อละข้อละข้อ <laughs> ก็เริ่มจากทำเลก่อน
อ่า ได้เลย อ่า
ตัวทำเลสำหรับผมผมมองว่า เดินทางสะดวกเพราะว่าใกล้ทางด่วน
อืม
อ่าใช่ไหมใกล้ทางด่วนอ่า รถไฟฟ้าก็ไม่ไกล
คือทำเลของโครงการหมู่บ้านหลังเนี้ย
อ่า
Signature กัลปพฤกษ์เนี่ย
Signature กัลปพฤกษ์
ผมว่ามันตั้งอยู่ใกล้ๆกับเส้นกาญจนาด้านหลัง
ใช่ใช่
คือออกจากปากซอยโครงการเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยมันออกเส้นกาญจนาเลย
ใช่
เลยไปหน่อยมันก็เจอบางแคใช่ป่ะ
ค่ะช่วยช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
<laughs> แล้วถ้าบ้านอยู่หาดใหญ่ <laughs> มึงก็ต้องขายข้าวขาหมูสิ
ครับผม
เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหมู อยู่พัทยาเธอช่วยป้า ขายสบู่กลับไปกรุงเทพโชมตรูแม่เรนูขายข้าวหน้าเป็ด
เอาละอ่ะต่อ
อ่ะ คนที่จะออกต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกบริเวณโดยรอบอ่ะมัน
ดอยดอยดอยรอบ
โดยรอบเนี่ยมันใกล้กับเอ่อรถไฟฟ้า บี ที เอส ไม่ไกลนะ
อ่ะไม่ไกลมากไม่ไกลมาก
บางแว่ใช่ไหม
บางว่า
อ๋อบางแว่
ไม่ไกลมากเพราะว่า
เอออา
เมื่อกี้เราขับมาก็ผ่าน
ใช่
อืมใช้เวลาประมาณแปดนาที
อืม
เพราะว่าถ้าเมื่อกี้
แล้ว ทำเลแถวเนี้ย ผมว่ามันก็ครบ ครบนะ ตรงที่ว่าห้างสรรพสินค้า
อ่าใช่ครับ
หรือรวมทั้งพวก community mall เนี่ย มีรอบ ๆ เลย
ใช่
เดอะมอลล์บางแค
เดี๋ยวมาบางแคก็ไม่ไกลมาก
เลยไปหน่อยมีบิ๊กซี
ข้างๆนี้เป็นสำเพ็งสองตลาดสำเพ็งสอง
อืม ก็ซื้อของซื้อของกันได้สะดวก
ใช่สำเพ็งสองแล้วก็มีบิ๊กซีแมคโคร
อืม โลตัสก็มี เออ โฮมโปร
โฮมโปรโลตัสผมผมยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นอาจจะมีแต่เราอาจจะ
ผมเห็นมีโฮมโปรอยู่ อา อา มีโฮมโปรครับ
ใช่มีโฮมโปร
อืม
บิ๊กซีแมคโครเพราะเมื่อกี้เท่าที่เราขับขับผ่านมาอืม
อืม ใช่ ๆ ๆ ทำเลผมว่า เฮ้ย โดยรวมตอบโจทย์นะ
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่าง ๆ ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล โรงเรียนแถวนี้มี
อืมมีครบหมดเลย
ครบหมด ไม่ว่าจะเป็น คนที่ครอบครัวนะครับ เป็นครอบครัวมาอยู่ หรือว่าจะซื้อเพื่อการลงทุนเนี่ย ตรงนี้มันก็เดินทางสะดวกคล่องตัว
ข้อต่อไปสภาพแวดล้อมในโครงการ
ครับ
ไม่ว่าความสภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้างที่นี่
คือสภาพแวดล้อมของตัวโครงการเนี่ย ผมมองว่าเข้ามาในโครงการแล้วอะ สิ่งที่ชอบเลยคือถนน
อื
ผมว่าถนนน่ะใหญ่
มนอนบ่อยอะเราอะเขากลับบ้านดึก
<chuckles> เออ นอนถนน นอนในรถด้วยไอ้เหี้ยช่วงนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยเรื่องจริงมาพูดด้วยไอ้สัตว์
<laughs> คือผมว่าพอถนนใหญ่อะ
อืม
เอาจริง ๆ ที่เหตุผลว่าชอบถนนเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าแต่ละบ้านอะมีรถเกิน สอง คันอยู่แล้วส่วนใหญ่
อืมอืม
พอรถเยอะมันก็จะต้องล้ำมาจอดข้างนอก
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมครับ คราวนี้มันจะเป็นปัญหาของทุก ๆ โครงการ ผมก็เลยจะสังเกตอย่างแรกเลยคือถนนในโครงการ
เพราะอย่างตรงนี้ที่เห็นแล้วก็คือจอดสองฝั่ง
อืม
ก็มีรถจอดทั้งสองฝั่งแต่ตรงกลางก็ยังวิ่งได้อยู่อืม
ใช่ ซึ่งแปลว่ามัน มันไม่น่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องที่จอดรถเท่าไร
อืมอืม
อา ข้อที่หนึ่ง นะ ส่วนที่เห็นอีกอะ คือบ้านหลังเนี้ยต้องยอมรับเลยว่าผมอะมา survey ไปแล้ว สอง รอบ ก็คือวันที่มาดูกับ เจ้า เจ้าของบ้านแล้วก็วันนี้มา
อ่า
มาถ่ายเนี่ย ก็เห็นความน่ารักของเพื่อนบ้าน
เออใช่ใช่
อาใช่ไหม เห็นความน่ารักของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็จะเข้ามาถามไถ่แหละว่า เฮ้ย จอดรถไปเกะกะไหม หรือว่า เฮ้ยมีอะไร
เออ บอกนะอืมเขาจึงว่าเรามาอยู่
บอกนะ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่า เออ เขานึกว่าเรามาซื้อแล้ว
<laughs> ใช่เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้อ่าบ้านฝั่งตรงข้ามบอกบอกว่าเออน้องจะมาอยู่ที่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็เขา
เออใช่บอกเปล่าผมมาซื้อให้เด็ก
<laughs> บอกผมไม่ได้มาอยู่ครับคนอื่นมาอยู่
<laughs> เออ
<laughs> นั่นแหละ
นั่นแหละ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย สภาพแวดล้อมโดย ด ทั้งคน แล้วก็ตัวโครงการเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ก็
ดีถือว่าถือว่าใช้ได้เลย
ดี แถมตอนเนี้ยเราก็ยังถ่ายอยู่ตรงที่เป็นส่วนกลางของโครงการด้วย
อ่า ก็
ซึ่งก็โอเคนะสระว่ายน้ำ
อืม
แล้วตรงนี้มีฟิตเนส
อ่ะมีฟิตเนสด้วยเหรอผมผมยังไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดู
มีฟิตเนสนะ เออแต่ว่าตอนนี้มันโควิดไง เขาก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้เปิด
อืมครับพี่
ซึ่ง
แล้วแล้วก็ผมจะพูดถึงสภาพแวดล้อมอีกอย่างคือไม่มีเสียงเพราะว่าเท่าที่เท่าที่เท่าที่มา
เออ เพราะมึงมาวันหยุด
อ่ะใช่ครับอะไรอะไรวะ <laughs> ไม่เพราะเท่าที่มาก็คือ
<laughs> ไม่รู้เล่นไปก่อน
ไม่มีเสียงอ่ะเสียงเสียงหมาเห่าอ่ะแถวนั้นไม่มีแน่นอนละก็คือไม่ไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงร้านซ่อมรถหรืออะไรแถวนี้ไม่มีอืมเพราะฉะนั้นก็
อืม เออ อืมอา เหมือนที่เรา เหมือนที่อั้นเคยยกตัวอย่างอะในรายการเรื่องบ้าน
เคยพูดไป ใช่ใช่ อืม
ๆ อะว่า บางทีสภาพแวดล้อมเนี่ยเราไปเจอตลาด เราไปเจอ
อ่าเราไปเจอเสียงดังความเป็นอยู่
เสียงดังหรือว่าข้างบ้านที่เขาแบบกินเหล้ากันเนี่ยวิธีการสังเกตบ้านที่เขากินเหล้ากันดูจากไหนนะ?
เอออะไรเงี้ย วิธีการสังเกตง่ายๆคือถ้าบ้านไหนมีโต๊ะหินอ่อนหน้าบ้านนะแน่ๆ
ใช่
ให้เราเลี่ยง <chuckles> บ้านไหนครับ <laughs>
ผมเคยเจออยู่บ้านหนึ่ง ตอนสมัยเด็กๆมันก็จะมีแบบเนี่ยโต๊ะหินอ่อนอยู่หน้าบ้านไอ้สัตว์บ้านนี้เหี้ยนี่แดกเหล้าทุกวันครับ
เออ เออ <chuckles> แล้วคุณอยู่ไหนครับ
ผมก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ
<laughs>
<laughs> อยู่กับตากล้องไงแต่แดกเหล้าอยู่ตรงนั้น
เออ
เออ
อ่ะ
น่าผมรู้สึกว่าโดยรวมอ่ะค่อนข้างจะโอเคไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าคือ
สภาพแวดล้อมโอเค
first impression พอเรามาดูบ้านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยบ้านหลังนี้แม่งโอเค
อืม แล้วก็
ข้อต่อไป
ข้อสุดท้าย
อืม
เป็นราคา
อืม
อืม เป้คิดว่าสภาพแวดล้อมแบบนี้ทำเลแบบนี้ อ่า ฟังก์ชันแบบนี้
อืม
สามจุดสี่เก้า
สามจุดสี่เก้า ล้านเนี่ยผมว่าก็เป็นราคาที่ไม่เลว
อืม อ่า สมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลถามว่าแพงไหมคำว่าแพงแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
ผมมองว่า สามจุดสี่เก้า ผมได้พื้นที่ใช้สอยมาหนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวา
อืม
ใช่ไหมเอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร
แล้ว แล้วเออ
หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตรมีสามห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถโอเคบ้านไม่เคยไม่เคยถูกการใช้งานคือเจ้าของไม่เคยอยู่เพราะว่าแต่งงานไปอยู่กับที่อื่น
อ่า อืม อ่าเจ้าของไม่เคยอยู่ อืม
คราวนี้เนี่ยไอ้คำว่าบ้านไม่เคยอยู่ถามว่าเป็นปัจจัยหนึ่งในการเลือกซื้อไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นส่วนมาก
อืม
แต่ผมมองว่าบ้านนี้มันค่อนข้างจะเพียวตรงที่ว่ามันไม่เคยถูกต่อเติมอะไร
อ่าอืม
ผมเลยมองว่าราคานี้สมเหตุสมผล
สำหรับผมในราคา
เออ
สามจุดสี่เก้า ก็ถือว่า ถือว่าดีนะ ราคาดีถ้าเทียบกับบริเวณนี้ เพราะว่าเมื่อกี้อย่าง อย่างเราขับผ่านมาถ้าเราขับมาที่โครงการเราจะเห็นมีป้ายขายทาวน์โฮมอยู่
อืม อ่าเยอะ
เริ่มต้นที่ สี่ ล้าน อ่า เพราะฉะนั้นแถวนี้ราคาจะอยู่
อืม
ถ้า ถ้าเลนส์สามชั้นก็จะอยู่ราคาประมาณ สามปลายถึงสี่
ไอ้สี่ล้านที่พี่อั้นเห็นนี่คือหมู่โครงการข้างๆอ๋อ
อ่า เขาติดป้ายอยู่ตรงนี้ผมยังไม่เห็นว่าโครงการเขาอยู่ตรงไหนแต่แต่ผมมองว่าแถวนี้ราคามันจะประมาณนี้
อืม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  อ๋อ
อืม แล้วก็ถ้าเทียบกับตัวในโครงการก็ราคานี้ถือว่าแทบจะ แทบจะไม่มีแล้วด้วย
อืม
อืม ถ้าเราหาราคาแบบ สามจุดสี่เก้า ในนี้แทบจะไม่มีแล้วลอง
เออก็จริงนะก็จริงบางทีเคยเอาจริงโครงการนี้มันไม่ได้ขายหลังเดียวหรอก
อืม อืม
แต่คราวนี้
เพราะว่าเราก็ เซอร์เวย์มาเออใช่
อ่าเรา survey มาพอนี้มันก็จะมีหลังอื่นที่พอเราไปเช็คราคาแล้วเฮ้ยก็สามเจ็ด
อ่า
สามเก้าก็มีอืม
สามเก้าก็มีสี่กว่าก็มี อืมก็
อืม
ก็เขาอาจจะตกแต่งหรืออะไรเพิ่ม แต่ของเราอ่ะก็คือไม่ได้ตกแต่งให้
เออ
ก็คือแทบจะได้ราคาต้นๆเลย เพราะว่า เพราะว่าเอาจริงๆโครงการเนี้ยตอนขายตอนนั้น
อืม
เท่าที่ถามกับบ้านฝั่งตรงข้ามก็ประมาณนี้
อืมเขาก็สามต้นๆที่เขาซื้อมา
สามต้นๆอืม เขาก็บอกว่าสามต้นๆ
อืม
ซื้อมาสามต้นๆอืม
อืม งั้นแปลว่าราคาของพี่แอนก็สมเหตุสมผลใช่ไหม
สมเหตุสมผล ผมว่าถือว่าดีเลย
อ่า
เข้าขั้นดี
ได้
อืม
นั่นแหละครับนั่นก็คือไอ้สิ่งที่เราสรุปกันให้เนาะงั้นอย่างนี้ดีกว่าไหมฮะเรามาลองให้คะแนนดูว่าทั้งสามข้อนี้ทั้งเป้และแอนเนี่ยมีความคิดเห็นว่าเราจะให้คะแนนของแต่ละข้อยังไงบ้าง
ใช่ อ่าได้เลย ก็คือก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ
อ่า อืมเผื่อจะเป็นอีกอีก
โอเคเรา อีกช้อยอีกช้อยอืม
ทางเลือกหนึ่งอีกช้อยหนึ่งให้เพื่อนๆช่วยในการตัดสินใจนะครับ
ใช่ ก็คือเราก็จะใช้จะใช้เกณฑ์เดียวกันก็คือสามข้อ
อืม
ก็คือมี
ทำเล
ทำเลสภาพแวดล้อมแล้วก็ราคาเหมือนกันโอเค
ได้เลยครับ อ่ะ งั้นเริ่มต้นที่ผมก่อน
อ่าเริ่มที่เป้เลยในส่วนของทำเล
ได้ ในส่วนของทำเลอ่ะ เนื่องจากว่าผมอ่ะทำงานในเมืองนะ ผมทำงานอยู่ตรงราชประสงค์เนี่ย
อืมอืม
ผมจะให้ที่เนี่ยทำเล ผมให้ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ
อืมเพราะว่าไกลที่ทำงาน
อืม มันไกลที่ทำงาน
อืม
แต่ข้อดีคือผมอ่ะชอบเที่ยวต่างจังหวัด
อืมอืม
อย่างน้อยเนี่ยมันออกนครปฐม
อืม
มันออกไปทางสมุทรสาคร สมุทรสงคราม หรือว่าแม้แต่ว่าเราจะไปตรงไอ้อะไรวะ อยุธยา สุพรรณบุรีเนี่ย มันก็ออกเส้นกาญจนาเนี่ยวิ่งยาว
อยุธยาภาชีสระบุรีอ๋ออ่ะตับตับ <laughs> อ๋อเป็นตับ
<laughs> ตับอะไรวะ <laughs> นั่นแหละครับก็เลยรู้สึกว่าการเดินทางสำหรับผมค่อนข้างจะไกลไปหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่ว่ามันก็จะสะดวกกับคนที่ชอบออกต่างจังหวัดนะมันคล่องตัวใช่
อืม อ่ะคนที่อยู่แถวนี้อืมเราไม่ได้อยู่แถวนี้แหละแล้วก็สภาพแวดล้อม
คนอยู่แถวนี้อาจจะ สภาพแวดล้อมเนี่ยผมให้แปด
อืม
ผมอย่างที่ผมบอกผมเข้ามาถึงแล้วผมรู้สึกชอบเลย ผมรู้สึกว่าข้างบ้านก็น่ารัก
อืมประมาณเออใช่ใช่
อ่า พอพอพอเราได้ข้างบ้านน่ารักอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เปิดแล้ว
อืม
พอถนนเอยมันกว้างด้วย
อืม
ตัวโครงการหมู่บ้าน ตัวส่วนกลาง
อืมอืม
มันก็ดูร่มรื่นไปหมด อืม ผมเลยให้แปด
อืม
อืม
แล้วในส่วนของราคา
ส่วนราคาเนี่ยผมก็ให้ประมาณ แปดจุดห้า
อืม
ผมรู้สึกว่า เอ่อ โอเค ราคามันไม่สูง สำหรับผม ผมว่ามันลงตัว คือพอมันมีบ้านอื่นเปรียบเทียบอะครับ บ้านหลังนี้มันอาจจะอยู่ท้ายซอยไปนิดนึงสำหรับผมนะ
อืม อยู่ซอยหก
อ่า อยู่ซอยหก
อืม
ซึ่งก็เข้าซอยมานิดเดียวแหละ ไม่เยอะหรอก ราคานี้ก็ผมให้ที่แปดจุดห้า
รับได้
รับได้ครับผม
อืมอืม
อืมของพี่แอนน่ะ
ในส่วน ในส่วนตัวผมทำเลผมให้แปด
โอ้ ให้แปดเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าผมชอบที่
บ้านเด็กอยู่แถวนี้
ติดถ จ้ะอะไรวะ
<laughs> มาง่าย
<laughs> ผมชอบที่คือติดถนนใหญ่คือเราไม่ต้องเข้าซอยลึกอืมเวลาเดินทางกลับบ้านดึกๆก็ไม่เปลี่ยว
อ่า อืม อืม
ใกล้กับหลายๆอย่าง
จริงๆผมว่าเปลี่ยวอะดีนะ มีแฟนยังเรา
ยังไม่มีผมโสด
ควรจะเดินตอนเปลี่ยวๆนี่แหละ
<laughs>
<laughs> อาจจะได้เมียหรือได้ผัวสักคน
เออ <laughs> อาจจะได้หัว
เออ
นั่นแหละแล้วก็มันก็ใกล้ห้างใกล้ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้แมคโครโลตัสบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยคือแถวนี้มันมีครบ
อืมอืม อืมอืม อ่าใช่
อืมแต่ว่าผมติดอย่างเดียวคือไม่มีรถโดยสาร เราไม่ได้เอารถไปทุกครั้งหรอกอืมอาจจะแบบว่า
อ่า ก็คือถ้าเกิดว่าเดินทางด้วยรถเมล์อาจจะลำบากหน่อย
ใช่รถโดยสารอาจจะลำบากหน่อยอะไร
อืม คุณก็โทรเรียกมันครับ เหมือนที่คุณเคยโทรเรียกอ่ะ
แก๊ป
<laughs> แก๊ป ใช่
<laughs> นั่นแหละครับผม
เออ อ่า
แล้วก็สภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมผมให้เจ็ดจุดห้า
อืมทำไมอ่ะให้น้อยกว่าผมอีก
ใน ในส่วน ในส่วนตัวผมคือถ้าเป็นโครงการประมาณเนี้ยสภาพแวดล้อมก็จะประมาณนี้อยู่แล้วก็คือจอดรถซ้ายจอดรถขวาตรงกลางมีที่มันมีมีทางรถวิ่งอืมในในแต่ในส่วนตัวผมผมชอบที่จอดรถกว้างๆอ่าก็คือแบบ
อืม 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 อ๋อคุณมีรถหลายคัน เผื่อเพื่อนมาหาเผื่อกุ๊กกิ๊กมาหา
ก็มีมี ใช่เผื่อเพื่อนมาหา <laughs> ประมาณผมชอบจอดรถในบ้านได้สองคันอะไรเงี้ยในตัวผมอะไรเงี้ยก็คือถ้าใครชอบเหมือนผมอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มาก
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่จอดรถหรือว่า
เดินนิดๆหน่อยๆได้
อ่านิดๆหน่อยๆได้ก็ ผมว่าจริงๆตรงนี้ทำเลดี
อืม
อืมนั่นแหละครับผมแล้วก็เพื่อนบ้านน่ารักอย่างที่เป้บอก
เออ จริงเพื่อนบ้านน่ารักจริง
อืมแต่เพื่อนบ้านน่ารักจริงเพราะว่า
เพื่อนบ้านเพิ่งอายุประมาณสักสิบแปดเอง
เออคนละน่ารักไอ้ นั่นแหละจริงๆเพื่อนบ้านน่ารักแล้วก็
เออ อืม
ในส่วนของราคาผมให้ที่แปดเหมือนกัน
อืม
อืมเพราะว่าเท่าที่ survey มาราคาแทบจะ ไม่ไม่มีแล้วราคาเนี้ย
อืมถามว่าดีที่สุดไหมเนี่ยอาจจะต้องเสาะหาแหละแต่ว่าอันนี้ผมว่ามันก็อยู่ใน
อืม ใช่
range ที่ค่อนข้างจะแบบดีเลยอ่ะ
แล้วก็แล้วก็ทางเจ้าของเขาก็ น่ารักก็คืออาจจะต่อรองคุยกันได้อีกทีนึงอืมถ้าชอบจริงๆสนใจจริงๆก็ติดต่อเรามาได้เลย
อืม ได้เลยครับ
อืมครับผม
อ่ะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เราสรุปกันทั้งคู่นะอันนี้เพื่อนๆลองไป ตัดสินใจดู
อันนี้คือการให้คะแนนคือความคิดเห็นส่วนตัวเนาะบางคนที่อยู่แถวนี้ชอบทำเลตรงนี้ชอบรูปแบบบ้านแบบนี้เขาอาจจะให้สิบเต็มเลยก็ได้
อืม อืมใช่ใช่ใช่อย่างผมเนี่ยมันใช้ชีวิตอยู่คนละที่มันก็เลยรู้สึกว่า
อืม ประมาณนี้ ใช่อย่างเป้เขาชอบไงบ้านสามชั้นอะไรเงี้ยอืม
อ่าใช่ครับ
ก็ใช่ไง <laughs> เออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ โอเค งั้นก็เหมือนเดิมนะครับฝากไว้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆสนใจบ้านหลังนี้นะครับติดต่อมาได้ที่รายการนะครับหรือว่าทุกช่องทางของเราเลยนะครับคู่ซ่าชาแนลหรือว่าเพจ Facebook นะครับเรื่องบ้านๆนะครับติดต่อมาได้เดี๋ยวผมจะขึ้นทั้งเบอร์โทรแล้วก็อีเมลไลน์ทิ้งไว้ให้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับก็
ยังยืนยันคำเดิมแหละว่าถ้าจะซื้อบ้านยังไงก็ต้องมาดูบ้านเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือเราเคยบอกไปแล้วแหละว่าจะซื้อบ้านมันต้องดูอะไรบ้างสามอย่าง
อืม อืม
เฮ้ยเราสรุปให้แล้วแล้วก็เพื่อนๆลองมาดูด้วยตาตัวเองดีกว่า
ได้เลยครับแล้วก็
ครับผม
ถ้าเพื่อนๆอยากจะขายบ้านนะครับติดต่อมาได้เราเราก็รับฝากขายเหมือนกันเนาะ
ใช่จ้ะ
ได้เลยงั้น อี พี นี้เท่านี้แหละ
ได้ครับ
เออแล้วเดี๋ยวก็
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำก่อน
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโทรหาเด็กก่อน
อืมเนี่ยเรานิสัยเรามันเป็น
ผม ชวนเด็กมาเล่นน้ำ
นิสัยเราเป็นแบบนี้แหละ
อยู่ สามสี่ คน
<laughs>
อ่างั้นก็ อี พี นี้ก็ครบถ้วนนะครับ
ครับผม
ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับกับรายการใหม่ของเรานะครับ Home for Sale บ้านนี้มีไว้ขาย
มีไว้ขาย
นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ได้ครับแล้วก็ติดตามไว้ว่า อี พี หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านที่ไหนกัน
อ่าได้เลยครับงั้นก็อีพีนี้ไปเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
อ่ะ ครับผม
อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย มีไง
อ่าอ่า
เออ
ก็เดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่ Signature กัลปพฤกษ์
อืมหรือไม่เราอาจจะต้องพูดที่มันดู soft กว่านี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราวันนี้เปิดด้วย อี พี แรกอ่ะเดี๋ยวเราพาเป้ไปดูบ้านทาวน์โฮมสามชั้น
อ่า
อะไรอย่างนี้เลยอ่ะผมว่ามันตอนนี้มันมี feel มันไม่มี feel
อืม
relax อ่ะมันเป็นเหมือนเราใส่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 อ่ะ
อืม อ่าก็เป็นทาวน์โฮมสามชั้น
เอ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
อ เปิดตัวยังไง
แล้วกูถ่ายอย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงแล้วเราเรามาสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง คือเราต้องเราต้องพูดให้เขาฟังท้ายคลิปเราด้วยไง
ใช่ใช่เขาเขาฟังอยู่แล้วแหละแต่ว่าเปิดหัวต้องใส่ให้มันดูแบบ
อืม
อ่ะลองดูแล้วกัน อ่ะ
พร้อมยัง
อ่ะหันยานมาเลย
ห้าสี่สามไป
มาสวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Home for Sale บ้านนี้มีไว้ขาย
บ้านนี้มีไว้ขาย
นะครับก็เป็นรายการใหม่ของช่องคู่ซ่าชาแนลนะครับก็เป็นรายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูบ้านมือสองนะไม่ว่าจะเป็นบ้านมือสองคอนโดมือสองทำเลดีราคาโดนแล้วก็พร้อมเข้าอยู่ทันทีเลยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบ้านมือสองเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องดูรายการนี้เลยนะครับผม